ควบคุม กักกัน ปกป้อง มาตรการการกักกันพิเศษ ไม่มี SCP เก้าสองสาม อยู่ในวงโคจรที่มีความสูง กิโลเมตร ซึ่งเมื่อรวมกับระบบป้องกันอัตโนมัติของมันแล้วทำให้ไม่สามารถกู้คืนได้ SCP เก้าสองสาม รายงานว่ามันไม่สามารถควบคุมกลไกการป้องกันของตัวเองได้ จึงไม่สามารถกักกันตามรูปแบบปกติ ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังไม่ให้ดาวเทียมอื่นเข้าสู่วงโคจรของ SCP เก้าสองสาม เพราะความเสียหายเพิ่มเติมต่อวัตถุอาจก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นหายนะ นอกจากนี้กลไกป้องกันของมันที่ทำลายดาวเทียมดวงอื่นจะเผยให้เห็นถึงความผิดปกติและทำให้เรื่องที่ใช้ในการปกปิดที่ว่า SCP เก้าสองสาม นั้นเป็นดาวเทียมสอดแนมทางการทหารถูกเปิดโปงว่าไม่เป็นความจริง เนื่องจากวัตถุเพิกเฉยต่อคำถามและคำสั่งใดๆที่ไม่ได้รับการอนุญาตจากระดับ โอ ไฟว์ การกำจัด SCP เก้าสองสาม จึงถูกระงับไว้จนกว่าจะไม่สามารถใช้งานได้อีก คำอธิบาย SCP เก้าสองสาม เป็นดาวเทียมที่ประกอบด้วยจานพาราโบลาขนาดใหญ่ซึ่งสร้างขึ้นจากโลหะผสมที่ไม่ทราบชนิด นอกจากนี้วัตถุยังถูกติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์ ซึ่งตอบสนองต่อความต้องการพลังงานมหาศาลในการใช้กลไกการยิงของมัน ส่วนกลไกที่ SCP เก้าสองสาม ใช้เพื่อสร้างผลลัพธ์ในการยิงเป้าหมายนั้นไม่แน่ชัด แต่จากการทดสอบแสดงให้เห็นว่าวัตถุที่อยู่ระหว่าง SCP เก้าสองสาม และเป้าหมายจะไม่ถูกส่งผลกระทบใดๆ ข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับ SCP เก้าสองสาม ได้รับมาจากตัว SCP เก้าสองสาม เอง วัตถุรายงานว่ามันได้ถูกสร้างขึ้นโดยสถาบัน ณ ไซต์ ซึ่งมีแผนที่จะก่อสร้างที่ แต่ถูกยกเลิกเพราะปัญหาด้านการจัดการ SCP เก้าสองสาม ไม่ควรจะถูกแจ้งให้ทราบถึงข้อมูลนี้ไม่ว่ากรณีใดๆ เพราะตัววัตถุมีความตื่นรู้และสามารถใช้เหตุผลพื้นฐานได้ แต่ดูเหมือนว่าจะใช้ความสามารถนี้เฉพาะการสอบถามข้อมูลเท่านั้น SCP เก้าสองสาม ถูกค้นพบโดยสถาบันครั้งแรกเมื่อวันที่ เมื่อมันเริ่มรายงานกลับด้วยข้อความว่าการกำจัดเป้าหมายสำเร็จจากหลายจุดทั่วโลกผ่านระบบถ่ายทอดข้อมูลรักษาความปลอดภัยระดับ โอ ไฟว์ การรายงานเหล่านี้ดำเนินอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาชั่วโมงรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด กรณีทั่วโลกเริ่มด้วยระดับความร้ายแรงตั้งแต่ ถึง มีจำนวนผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันทั้งหมด ห้าสิบห้า ราย สำหรับรายชื่อบุคคลที่ถูกกำจัด สามารถดูได้ที่เอกสาร เก้า สอง สาม ขีด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ขีด เค ทางสถาบันยังไม่สามารถระบุได้ว่า SCP เก้าสองสาม สามารถเข้าถึงระบบถ่ายทอดข้อมูลรักษาความปลอดภัยระดับ โอ ไฟว์ ได้อย่างไร และได้มีการปรับเปลี่ยนระบบเพื่อป้องกันไม่ให้ SCP เก้าสองสาม รวบรวมข้อมูลจากระบบนั้น เว้นแต่เสียว่าจะเป็นข้อมูลที่ตั้งใจส่งถึง SCP เก้าสองสาม โดยเฉพาะ SCP เก้าสองสาม สามารถเปลี่ยนวงโคจรได้อย่างรวดเร็วเพื่อเข้าถึงเป้าหมายโดยตรง เมื่อ SCP เก้าสองสาม ได้รับคำอนุญาตในระดับ โอ ไฟว์ วัตถุจะยอมรับคำสั่งในการยิง โดยต้องการพิกัด จี พี เอส มาตรฐาน ระดับความสูง เวลา และค่าตัวเลขจำนวนเต็มที่ระบุระดับความร้ายแรง โดยมีการแนบบันทึกการทดลองเพื่อระบุความหมายของตัวเลขดังกล่าวไว้แล้ว ได้มีการอนุมัติแบบพิเศษเพื่อให้บุคลากรระดับ D-Class บางราย สามารถมีชีวิตอยู่เกินกว่ากำหนด เพื่อใช้ในการศึกษาและวิจัยผลกระทบของ SCP เก้าสองสาม บันทึกการทดลอง ระดับความร้ายแรง สิบ การตอบสนอง SCP เก้าสองสาม รายงานข้อผิดพลาด โดยระบุว่าไม่สามารถยิงด้วยระดับความร้ายแรงที่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม ได้ ระดับความร้ายแรง ยี่สิบห้า การตอบสนอง ผู้เข้าทดสอบรายงานว่าได้ยินเสียงคนพูดคุยกับบุคคลที่ไม่มีอยู่จริง เกิดความหวาดระแวงอย่างรุนแรง มีการกระตุ้นให้ทำร้ายผู้อื่น และความหวาดกลัวอย่างหนัก จากการสัมภาษณ์ ผู้เข้าทดสอบกล่าวว่า มีความรู้สึกถูกเฝ้ามองอย่างรุนแรง แต่ไม่สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ เวลาจนกว่าจะฟื้นตัว ประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า วัน บันทึกจากดเพื่อการตรวจสอบปรากฏการณ์ที่เกิดจาก SCP เก้าสองสาม ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์บันทึกหลายชนิดใกล้กับเป้าหมาย ระดับความร้ายแรง สามสิบห้า การตอบสนอง คล้ายกับการยิงที่ระดับความร้ายแรง ยี่สิบห้า แต่ผู้เข้าทดสอบรายงานเพิ่มเติมว่ามีแรงกระตุ้นให้ทำร้ายตัวเอง มีความคิดฆ่าตัวตายตลอดเวลา นักวิจัยที่อยู่ในระยะ สิบ เมตรจากเป้าหมายรายงานว่า มีอาการตื่นตระหนกเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน เวลาจนกว่าจะฟื้นตัว หกถึงแปด เดือน วิดีโอและข้อมูล สัญญาณภาพและเสียงทั้งหมดสูญหายระหว่างการทดสอบ และอุปกรณ์บันทึกหลายตัวถูกเลื่อนไปจากตำแหน่งเดิมสูงสุด สิบ เซนติเมตร อุปกรณ์หนึ่งดูเหมือนจะถูกยึดติดแน่นกับพื้นระหว่างการยิง วิดีโอที่สามารถกู้คืนได้แสดงถึงความเสียหายอย่างรุนแรง สอดคล้องกับ ส่วนสัญญาณเสียงไม่มีสิ่งผิดปกติ แต่เมื่อเปิดให้ผู้เข้าทดสอบหรือนักวิจัยที่ได้รับผลกระทบฟัง จะทำให้เกิดความหวาดกลัวหรือความคิดที่จะฆ่าตัวตายอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีการยืนยันว่าสัญญาณเสียงนั้นตรงกับเสียงที่พวกเขาเคยได้ยินมาก่อน และแสดงความหงุดหงิดอย่างรุนแรงเมื่อถูกบอกว่าเป็นเพียงสัญญาณรบกวนแบบสุ่ม บันทึกจากด็อกเตอร์
เอาละดูเหมือนว่าสิ่งนี้มันจะมีผลกระทบแบบกระจายจริงๆงั้นสินะ ไม่ใช่แค่เพียงลำแสงแห่งความบ้าคลั่ง การรบกวนสัญญาณภาพและเสียงมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นักวิจัยต้องสังเกตการจากระยะไกลเท่านั้น และบุคลากรดีคลาสต้องถูกควบคุมเพื่อไม่ให้ทำร้ายตัวเอง พวกเราจำเป็นจะต้องเก็บพวกเขาไว้เพื่อการศึกษา
ระดับความร้ายแรง ห้าสิบ การตอบสนอง เหมือนกับการทดลองก่อนหน้านี้ เวลาจนกว่าจะฟื้นตัว ผู้เข้าทดสอบยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ แม้จะถูกพันธนาการเต็มตัว แต่พบว่าพวกเขามีบาดแผลฉีกขาดและรอยกรีดบนร่างกาย โดยที่ไม่ทราบวิธีการที่ทำให้เกิดขึ้น นักวิจัยผู้สังเกตการไม่พบว่ามีใครเข้าไปในพื้นที่ หรือผู้เข้าทดสอบหลุดออกจากพันธนาการได้อย่างไร วิดีโอและข้อมูล เหมือนกับการทดสอบก่อนหน้านี้ แต่การเลื่อนตำแหน่งของอุปกรณ์นั้นรุนแรงกว่ามาก บันทึกเพิ่มเติม นักวิจัยที่เข้ามากู้ตัวบุคลากรดีคลาส รายงานความรู้สึกไม่สบายอย่างรุนแรงเมื่ออยู่ในพื้นที่ทดสอบ และกล่าวว่ามันรู้สึกผิดปกติ แต่ไม่สามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ สิ่งนี้อาจบ่งชี้ถึงผลตกค้างบางชนิดถึงแม้จะยังไม่พบการเปลี่ยนแปลงอื่นๆก็ตาม ระดับความร้ายแรง เจ็ดสิบห้า การตอบสนอง เป้าหมายเข้าสู่สภาวะไม่ตอบสนองโดยสิ้นเชิง บุคลากรดีคลาสที่อยู่ในระยะ สิบห้า เมตร สามารถหลุดออกจากพันธนาการและฆ่าดีคลาสส่วนอื่นที่พบเห็น โดยวิธีการด้วยฟัน ก่อนที่จะหันมาโจมตีกันเอง ผู้เข้าทดสอบในรัศมี ห้าสิบ เมตรรายงานอาการตื่นตระหนกอย่างเฉียบพลันยาวนานถึงหนึ่งชั่วโมง บุคลากรระดับดีคลาสทั้งหมดแสดงบาดแผลเป็นรอยกรีดที่แขนและขาโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่พบอาวุธมีคมและบาดแผลไม่ตรงกับร่องรอยจากฟันหรือเล็บ วิดีโอและข้อมูลเพิ่มเติม เหมือนกับการทดสอบก่อนหน้านี้แต่มีอุปกรณ์บางส่วนหายไปสัญญาณวิดีโอและข้อมูลทำให้ผู้ที่เคยมีอาการตื่นตระหนกเกิดความทุกข์ทรมานอย่างรุนแรงเมื่อได้ดูหรือฟัง บันทึกเพิ่มเติม เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ นักวิจัยที่เข้าสำรวจพื้นที่รายงานถึงความรู้สึกไม่สบายอย่างรุนแรงบางคนมีอาการตื่นตระหนกเล็กน้อยเมื่อสำรวจภูมิประเทศและรายงานว่าได้ยินเสียงกระซิบ การเคลื่อนไหวในมุมสายตาและอาการอื่นๆซึ่งคล้ายกับผลการยิงที่ระดับความร้ายแรง ยี่สิบห้า แต่เบาบางกว่าเล็กน้อยรวมทั้งยังมีรายงานการพบบางสิ่งที่ผิดปกติอย่างเช่นปรากฏการณ์โปลเตอร์ไกส์แต่ไม่มีการบันทึกวิดีโอ เครื่องวัดเลเซอร์ระบุว่ามีการบิดเบือนเชิงพื้นที่ถาวรเล็กน้อยที่ศูนย์กลางของเป้าหมาย พื้นที่นี้ถูกกำหนดให้ใช้ทดสอบผลระยะยาวของ SCP เก้าสองสาม ต่อสภาพแวดล้อมและผลกระทบต่อผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ บันทึกจากด็อกเตอร์
เออผมคิดว่านี่มันเริ่มเลยเถิดจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปสู่ ไปสู่ความป่าเถื่อนแล้วตอนนี้ SCP เก้าสองสาม รายงานว่าระดับความร้ายแรงสูงสุดของมันก็คือ สองร้อยสามสิบแปด ซึ่งมันเรียกระดับนี้ว่าระดับคีเตอร์ เออเอาละ มาดูกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง แล้วเราค่อยมารายงานผลลัพธ์กัน
ระดับความร้ายแรง คีเดอร์ การตอบสนอง มีคำเตือนอย่างเคร่งครัดว่าห้ามใช้ระดับความร้ายแรงนี้อีก ผลลัพธ์คือทำให้เกิดอาการทางจิตเภทถาวรในผู้เข้าทดสอบทุกคนในรัศมี สอง กิโลเมตรรอบเป้าหมาย อุปกรณ์เฝ้าสังเกตที่ศูนย์กลางตรวจพบการปรากฏตัวของ ซึ่งสลายหายไปหลังจาก นาที พื้นที่ดังกล่าวที่พิกัด เหนือ ใต้ ถูกกำหนดให้เป็น scp เก้า สอง สาม ศูนย์ สอง อันเนื่องมาจากผลกระทบถาวรที่เกิดขึ้นกับภูมิประเทศและบริเวณโดยรอบและต้องถูกกักกันตามมาตรฐาน ผู้ที่พยายามเข้าใกล้ศูนย์กลางจะเกิดอาการตื่นตระหนกมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ระยะ เมตร และสุดท้ายจะเข้าสู่สภาวะจิตเภทคล้ายกับผลการยิงที่ระดับความร้ายแรงต่ำกว่า การตรวจสอบหลังเหตุการณ์พบว่ามีความผิดปกติด้านกาลอวกาศที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ เนื่องจาก และความเสียหายในครั้งนี้ที่เกิดจาก SCP เก้าสองสาม กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาสูงถึงความเป็นไปได้ที่ SCP เก้าสองสาม จะก่อให้เกิดเหตุการณ์ระดับ เอ็กซ์ เค Class วันสิ้นโลก บันทึกเพิ่มเติม แม้ว่าอุปกรณ์กว่าครึ่งหนึ่งจะสูญหายจากการทดลองนี้แต่อุปกรณ์เฝ้าสังเกตหนึ่งชิ้นที่หายไประหว่างการยิงด้วยระดับความร้ายแรง เจ็ดสิบห้า ถูกพบอีกครั้งหนึ่ง หลังการทดสอบในครั้งนั้นมันได้รับความเสียหายอย่างหนักและแทบไม่สามารถทำงานได้ความพยายามในการกู้คืนข้อมูลจากอุปกรณ์นี้ยังคงดำเนินการอยู่ ภาคผนวก การทดลองยิง SCP เก้าสองสาม หลายครั้งทำให้เกิดความเสียหายภายในตัวเครื่องส่งผลให้ค่าระดับความร้ายแรงต่ำสุดที่สามารถยิงได้นั้นเพิ่มขึ้น การวิเคราะห์ระบบภายในของ SCP เก้าสองสาม รายงานว่ามันไม่สามารถยิงที่ระดับความร้ายแรงต่ำกว่า หกสิบหก ได้อีกต่อไป ดังนั้นจึงมีคำแนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรใช้วัตถุนี้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นโดยเด็ดขาด เอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเราพลเรือนทั้งหลายชอบ scp ที่ผมแอบเอามาเล่าให้พวกคุณฟังกันในวันนี้หรือเปล่าครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านไหนนะครับสำหรับพลเรือนท่านไหนที่ยังไม่ค่อยเก็ตกับไอ้เจ้า scp ตัวนี้นะครับก็ไอ้เจ้า SCP เก้าสองสาม เนี่ยหรือถ้าเป็นภาษาฝรั่งเนี่ยเขาก็เรียกว่า a useful tool ใช่ไหมแปลเป็นไทยก็เครื่องมือที่มีประโยชน์นะครับแต่ผมเนี่ยอยากจะเรียกมันว่าดาวเทียมเกเรแล้วกันเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็เรียกมันว่า Rogue Satellite นะครับเป็นดาวเทียมเกเรดาวเทียมพเนจรดาวเทียมเถื่อนอะไรประมาณนั้นอ่าซึ่งไอ้เจ้าดาวเทียมเกเรเนี่ยที่จริงแล้วอ่ะมันก็เป็น property อ่ะมันเป็นของของสถาบัน scp นี่แหละก็เหมือนไอ้สถาบัน scp เนี่ยได้สร้างไอ้เจ้าดาวเทียมตัวนี้ขึ้นมาโดยที่จุดประสงค์เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วก็ไม่รู้แบบแปลนที่มันชัดเจนด้วยนะครับรู้แค่ว่าเจ้าดาวเทียมเจ้าดาวเทียมตัวนี้เนี่ยมันจะติดเตา reactor ซึ่ง อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ถูกปิดไว้เหมือนกันนะว่าไอ้เจ้าเตาปฏิกรณ์ที่ติดกับดาวเทียมตัวนี้มันใช้พลังงานอะไรนะครับรู้แค่ว่า หลังจากที่ส่งไอ้เจ้าดาวเทียมนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันดันดื้อครับก็สมกับชื่อมันก็คือดาวเทียมเกเรมันดื้อแล้วมันก็ดันไปแบบมีความคิดความอ่านขึ้นมาเองอ่ะเหมือน เอ ไอ มันตื่นรู้อ่ะทำให้มันสามารถมีความคิดได้อ่ะแล้วนอกจากที่เจ้าดาวเทียมตัวนี้มันจะมี option เป็นเตาปฏิกรณ์ด้วยนะครับ มันมี option เสริมก็คือมันสามารถยิงได้ครับแต่สิ่งที่มันยิงออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบแสงเลเซอร์ตุ้มตามเหมือนในกันดั้มที่เราเคยดูนะครับแต่มันกลับเป็นเหมือนคลื่นพลังอะไรบางอย่างอ่ะที่พอยิงมาแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้คนที่อยู่ในระยะการยิงเนี่ย เป็นบ้าได้นะครับกก็คือมันสามารถปรับระดับความแรงของคลื่นได้ด้วยความร้ายแรงของคลื่นนะครับยิ่งแรงก็จะยิ่งส่งผลหนักแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆที่อยู่ในบริเวณรอบๆเอ่อบริเวณรอบๆของเป้าหมายเนี่ยก็จะส่งผลเหมือนกันก็คือแบบหายไปบ้างขยับบ้างหรือไม่ก็ พังบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วเนี่ยครับอ่าอย่างที่ผมเพิ่งเล่าไปนะครับว่าไอ้ช่วงสุดท้ายอ่ะที่เขาปรับความแรงสุดแล้วยิงอ่ะที่เขาบอกว่ามันมีปี๊บอะไรสักอย่างโผล่ออกมาเอ่อปี๊บนาทีแล้วหายไปอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะแอบ ไปเอาข้อมูลลับมาเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าไปฟ้องเอ่อผู้บัญชาการของผมนะครับเดี๋ยวผมจะโดนไล่ออกทุกวันนี้ก็ยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่นะครับก็ต้องระวังตัวนิดนึงก็คือเท่าที่ผมไปค้นในเอกสารมาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่ปรากฏออกมาเนี่ย เอ่อไอ้ตอนที่เขายิงความแรงสูงสุดไปนะที่พื้นที่พื้นที่หนึ่ง สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาณตรงกลางเป้าหมายณตรงกลางพื้นที่นั้นเลยครับ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างครับที่เขาใช้คำนี้นะเขาใช้คำว่าเป็นเอ่อ spectral entity อ่ะเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตต่างดาวอ่ะเออแล้วออกมาในรูปแบบที่แบบไม่สมประกอบอ่ะเหมือนแขนขาดขาขาดหูขาดอะไรประมาณนั้นน่ะแต่โผล่มาณตรงกลางจุดที่เป็นจุดเป้าหมายเลยครับ โผล่ออกมาแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเหมือนโผล่มาเฉยๆอ่ะประมาณสามสิบนาทีแล้วก็หายไป ซึ่งแทนที่มันจะให้คำตอบอะไรกับเราสักอย่างใช่ไหมแม่งยิ่งทำให้ผมเนี่ยสงสัยหนักกว่าเดิมว่าอ้าว สรุปแล้วไอ้ตัวที่ออกมามันคืออะไรกันแน่ เออซึ่งในเอกสารเนี่ยมันก็มีบอกไว้แค่นี้นะครับที่ผมเอาแอบหลอยมาได้มันก็มีแค่นี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ มีข้อมูลนะครับเผื่อแบบไปแอบได้ข้อมูลนี้มาไม่ว่าจะเวทีไหนก็ตามนะครับให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมจะไม่เอาไปฟ้องไม่มีใครเอายาไปฉีดคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ก็นี่แหละครับก็คือเรื่องราวของ SCP เก้าสองสาม นะครับ สั้นๆนะครับแต่ว่าค่อนข้างเจ๋งอยู่นะครับดาวเทียมเกเรของเราก็หวังว่าเราพลเรือนทุกท่านเนี่ยจะชอบเรื่องราวที่ผมแอบเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับรักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับดื่มน้ำให้เยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอขอให้วันนี้และก็วันพรุ่งนี้เนี่ย <coughs> ขอให้วันนี้และก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีสำหรับพลเรือนทุกท่านด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าจะไม่โดนไล่ออกก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย